เธอเลือกเลยเธอเลือก
เอาสองกับสี่ค่ะ
สองกับสี่ครับโบโบ มา ทีนี้น้ำหนึ่งจีจี้
เอาสี่กับสองค่ะ
สี่กับสองโอ้โหแทงสวน
แทงสวนแล้วแทงสวน
แทงสวน พูดออกทีวีเรียกแทงสวนพูดเองเรียกกวนนะฮะ เอาละตอนนี้เกิดการแทงสวนนะฮะ
เปลี่ยน
พี่ออนกับตาหวานสลับไว้น้ำหนึ่งจีจี้หรือใหม่เหมือนเดิม เฮเดเจอกับ แองกี้เบิร์ดครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โห เอาแล้วคืออะไรคืออะไร คืออะไร มือลั่นมือลั่นนะฮะมาก่อนนะครับ Subway Surfers เจอกับ เอาแล้วฮะโปเกมอนโกครับโอ้โห โปเกมอนโก อะไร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 
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้ถูกอันนี้ถูก
อันนี้ถูก
แล้วหนูก็
อันนี้ถูกอันนี้ถูก
ลักษณะเหมือน เหมือนคุณเจอตัวอะไรบางอย่าง ที่โลกนี้ยังไม่เคยมีแล้วคุณชี้ไปที่มันอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนผมต้องไปมุงเฮ้ยอะไรวะ อ๋อคือหมายถึงว่าฝั่งนี้ถูกแล้ว เหนือเจอกับ หัวหินครับ อะไร อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรครับ โอ้โห
พี่คะขอฝากเช็คไฟได้ไหมคะ
คือเห็นตัวเลือกนี้มั่นใจเลย
ใจ
มั่นใจเลย
พอกดอันนี้มันรอบที่สามแล้วพี่มันต้องได้แล้ว
โอ้โหเฉลยมา
ใช่มันต้องออก
จริงว่า
พัทยาเหนือกูจะขำให้กูบอกเลย
แล้ว
เอ็นขวาตลอดเลยนะเราน่ะ
แง่ซะยิ่งกว่าแง่เลยว่ะฮะ
ไม่มีครั้งที่สามหนูบอกเลย
จบเกมที่นี่แหละดูดู
โอเค
มันจบ
ทำไมทำไมคุณเชื่อหมดใจเลยว่าหัวหินยังไงก็ฮิตกว่า
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยคนนั่งคอยจนหอย
หัวหินเป็นถิ่นมีหอย
แล้วแล้วแล้วอธิบายเรื่องนี้ยังไง การที่มันมีหอยทำให้มันฮิตได้ยังไง
เพราะว่าเพราะว่าคนคนฟังเพลงแบบนี้เรื่อยๆก็บอกเฮ้ยอยากไปหัวหินจังเลยอะไรอย่างงี้
ใช่แบบหัวหินเป็นถิ่น
อ๋อ